สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel เอาบ้านมาฝากครับ เอาบ้านมาฝากครับบ้านทรงโมเดิร์นครับโมเดิร์น หลังนี้นะกว้าง6ลึก6ครับ36 ตารางเมตรครับความสูง1 เมตรครับ บันไดก็1 เมตร 30ประมาณนั้นครับ1 เมตร 30ประมาณนั้นนะบันไดมีทั้งหมด5ขั้นความสูง ก็เป็น ก็เรียกว่า1 เมตรนะครับฝาตีแนวนอนนะครับตีแนวนอนนะ นี่พร้อมลงสีแล้วครับท่านผู้ชม นี่พร้อมลงสี กว้าง3ลึกขอโทษทีกว้าง6ลึก6นะฮะคานคู่เสคู่เสาหน้า6นะฮะเสาหน้า6ดูฮะท่านผู้ชมดูนะฮะฐานล่างครับฐานล่างครับแยก2ส่วนนะครับหลังนี้ทรงโมเดิร์นนะครับ แยกออกไป2ส่วน นี่ นะ2ส่วนมีอะไรบ้างครับมีห้องน้ำด้วยฮะดูแล้วท่าทางมีจะห้องน้ำด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านในฮะท่านผู้ชม ดูอย่างนี้สูง1 เมตรนะท่านผู้ชมแต่ว่า อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเพราะว่า ผมดูแล้วก็หนุนไม้ไว้ท่านผู้ชมถ้าดูอย่างนี้1 เมตรนะฮะ1 เมตรจริงๆครับ ก็หนุนไม้ไว้นะฮะท่านผู้ชมหลวงกิจ Channel ขอโทษนะครับถ้าผิดพลาดประการใด นะครับ ฝาตีบังใบครับตีบังใบ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมด้านหลังนิดนึง นี่ฮะท่านผู้ชมดู ด้านหลังก็จะมีบานประตูฮะเป็นประตูลูกบิดนะครับ หัวมุมฝั่งด้านซ้ายถ้าหันหน้าตัวบ้านก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะมีบานกระทุ้งอยู่ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอน นี่ดูฮะท่านผู้ชมดู นี่ฮะเสา หน้า6โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าระหว่างเสเนี่ยเขาทำยังไงครับท่านผู้ชม ระหว่างเสนะฮะระหว่างเสเรามาดูครับ นี่คือฐานล่างของตัวบ้านนะครับ พอดีไม่ได้ถามช่างอันนี้ขอโทษด้วยนะอ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมดู นะครับ อันนี้8 เซน8 เซนนี่8 เซนเสนี่ก็นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งไม่เต็มดีครับเพราะว่า นิ้วครึ่งอะไร นิ้วครึ่ง6นิ้วครึ่ง6โอเคครับหลังพอประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนะฮะด้านในนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ขัดสี หน้าต่างฮะหน้าต่างลูกเล่นหน้าต่าง หลังนี้หน้าต่างปิดเปิดนะครับ ระเบียงครับระเบียงวัดระเบียงก่อนว่าเท่าไหร่ นี่ระเบียงนะฮะ ระเบียงลองดูวัดระเบียงนะฮะอ้าวนี่ฮะผมจับอย่างนี้เลย ระเบียงนี่อยู่ที่1 เมตร 50นะ1 เมตร 50ที่เหลือก็ ตัดไปเป็นห้องแล้วกันท่านผู้ชมนะ3ขั้นบันไดยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เขิดนะ <laughs> ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เขิดนะ ดู อ่ะขึ้นไปข้างบน1 2 3 4 5ขั้นบันไดครับนี่ฮะระเบียง นะครับ ผมขอวัดอีกทีว่าระเบียงนี่ลึกเท่าไหร่นะท่านผู้ชมผมจะได้ ไม่เสียความรู้สึกเมื่อกี้ผมบอกเมตร 50เมื่อกี้ผมบอกเพื่อนๆว่าเมตร 50นะ ถูกต้องเลยครับระเบียงเมตร 50ครับกว้าง3ดูฮะ เมตร 50กว้าง3นะฮะเดี๋ยวหลังคานี่ยื่นมาเยอะเลยนะท่านผู้ชมดูบานกระทุงอ่ะ ยื่นมาเยอะเลยนะ ฮะยื่นมาเยอะเลยทำเท้าแขนไว้ด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในห้อง นี่ฮะท่านผู้ชมดู นี่ประตูทางเข้า เล่นด้วย กระจกแน่นอนเลยครับที่เป็นช่องๆนี่เดี๋ยวเอากระจกมาใส่ เข้ามาแล้วครับโดนตัดไปเมตร 50 6 เมตร 4 เมตร 50คูณ3ครับห้องนี้ห้องรับแขก ห้องรับแขก4 เมตร 50คูณ3นี่ นะฮะ ก็ตั้งแต่ใต้วงกบก็ตีแนวตรง ส่วนข้างบนนี่ก็ตีแนวตั้งนะฮะนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่พื้นที่ใช้สอยด้วยห้องน้ำอยู่ประมาณ1 เมตรนะครับท่านผู้ชมห้องน้ำก็2 เมตรคูณ เมตร 50นะฮะ2 เมตรคูณ50แล้วก็ตีสมาร์ทบอร์ดไว้ประมาณเมตร 20ที่เหลือก็เป็นไม้หมดเลยครับนี่ บานกระทุงนะฮะ ราคานี่ถามเจ้าของโครงการนะท่านผู้ชม นี่ก็บาน ประตูสไลด์นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูฮะอ้าวดูฮะ บานประตูสไลด์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านใน นี่ครับ เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วห้องนี้นะฮะ3 คูณ ตัดไปเมตร 50ก็เหมือนกันครับ4 เมตร 50 4 เมตร 50หน้าต่างทรงยาวนะฮะนี่ลองดู โอเคครับฝ้าเพดานนะ อย่าลืมกดติดตามให้ channel ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนเอาบ้านมาฝากอีกแล้วครับ นะครับเอาบ้านมาฝากอีกแล้ว กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ